สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
อาจารย์สงัดนะครับ
ะสวัสดีอาจารย์นะค
ับครับน้อง
ผม
ะ
นิวสาธุ
ครับผมวันนี้ก็เดินทางมาหาอาจารย์ที่ตำหนักลมแรงมากเลยครับอาจารย์วันนี้เนาะ
อืม ลมแรงเหมือนพายุเข้าแต่ยังไม่ตกถึง
ครับผม
บ้านเราสักทีเลย
ครับผมก็วันนี้จะมาขอแนวทางของอาจารย์แล้วก็นะครับมาบอกกล่าวกับ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทางช่องด้วยนะครับ
อืม
งวดก่อนก็ยังมีคนมีโชคมีลาภกับอาจารย์อยู่เนาะ
ถูกต้องจ้ะ
นะครับแล้วมันเป็นเลขที่มีลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เนี่ยมาขอที่ตำหนักถูกไหมครับอาจารย์
ถูกจ้ะ
มาขอเลขอะไรครับอาจารย์
ถูกต้อง เขามาขอ อืมของเลขพ่อปู่นี่แหละปู่นาคราชแต่เขาเป็นคนที่บูชานาคราชแต่ที่เขาบอกก็ ปู่นาคราชที่บ้านเขาเป็นคนลงมาบอกนั่นแหละแต่ไม่ใช่ปู่ในสำนักเรานะ
ครับ อ๋อ
บอกไปสองเจ้าเขียน
เพิ่นเขียนใส่ฝ่ามือให้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องเขียนใส่ฝ่ามือให้ตัวเดียวด้วยสองสี่ตัวเดียวหมดแล้วนั่นแหละอืม
อ๋อครับผม
อืมค่ะ
อาจารย์ก็ยังไม่ได้เลยอาจารย์ได้นิดเดียวตามเขานิดหน่อยเพราะเชื่อแต่เลขของเรานะ
ครับผม
ไม่เชื่อเลขปู่ของเขา
ก็คือเราเชื่อเลขปู่ของเราเนาะ
ถูกต้อง
นะครับเก้าสองหกสอง
ถูกต้องนั่นแหละเก้าสองหกสองอืมเป็น
ครับแต่ว่าอาจารย์นี่ไปซื้อเก้าสองเยอะกว่า
ถูกต้องเก้าสองหมดไปเยอะ
ครับ
หลายบาทเหมือนกัน
ก็เหมือนเหมือน เอฟ ซี ท่านอื่นนะครับอาจารย์ที่
อืม
ส่วนใหญ่ไปซื้อแต่อันเก้าสองไม่ซื้อหกสองอย่างเงี้ยครับ
อืม เก้าสองกับแปดสี่นี่หนักมากเลยหมดไปเยอะอืม
ค่ะ
อืม ครับ อืมแล้วแล้วลูกศิษย์ลูกหาที่เขียนใส่ฝ่ามือเลขสองสี่ที่เขียนให้เขียนเขียนให้ใครครับอาจารย์สองสี่
อืม ชื่ออะไรเนาะ เดี๋ยวดูชื่อเขาก่อนลืมชื่อเขาคนโคราชอยู่โคราชลูก
ครับ
เขาเป็นคนโคราชการพิชาพัฒน์อืม
ครับผม
อืมชื่อการพิชาพัฒน์ที่เขาก็มาแก้บนเอาไข่มาร้อยยี่สิบฟองพวงมาลัยอืม
อ๋อ อ๋อก็เธอถูกเลขสองสี่ก็เลยมาแก้บนใช่ไหมครับอาจารย์
จ้ะ อืม การพิชาพัฒน์แล้วก็ส่งโพยมาให้ดูเต็มเลยของเขา
อ๋อ อ๋อคนโคราชใช่ไหมครับอาจารย์
ลอตเตอรี่เป็นปึกเลย
อ๋ออ๋อแสดงว่าเขาถูกลอตเตอรี่เป็นปึกเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ได้ที่สองสี่มาบนไม่รู้ตรงไหน
อ๋อสองสี่ออกบนโอ้ยเสียดายครับ
นั่นแหละไปจับเป็นปึกอืม
ครับผม
แต่เขาก็โชคดีนะได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ สองตัวสามตัวด้วยแต่ได้น้อย
ครับ
นั่นแหละ
ก็เลยมาแก้บนกับอาจารย์ใช่ไหมครับ
จ้าจ้าจ้าอืม
อืมก็ถือเป็นดวง
เราชื่อการพิชาพัฒน์เนี่ยอยู่โคราช
ครับผม
แถวจักราชแถวอะไรมั้งแถวประมาณนั้น น่าจะไม่ผิดคนจักราชอืม
อืม ครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นดวงของ เอฟ ซี ท่านนั้นเลยเนาะ
จ้ะอืม
ค่ะ
อืม ก็
แต่บุญเขามีเนาะมันได้ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวสองตัวไม่ไม่ได้สองสี่ลอตเตอรี่เขาก็ต้องได้
ครับ ครับ
ได้อะไร
ผม
ประมาณนั้น
ของ ของอาจารย์นี่ก็คืออาจารย์บอกชอบหกกับเก้า
ถูกต้อง
นะครับผมไม่คิดว่าจะมาจริงๆนะครับสองหก
อืม
ครับท่านผู้ชม อืม
เรากำลังตีว่าเก้ามาแน่ๆมันกลับเป็นตีลังกาเป็นเลขหกเชิญ
ครับผม เพราะว่าอาจารย์นี่รู้สึกว่าจะฝันเกี่ยวกับสุนัขเข้ามาในตำหนักเนาะ
ถูกต้องงวดนั้นฝันไม่ดีก็มันแปลกๆแล้วมันฝันสุนัขเข้าสำนักเรามันก็แปลกเลยเราจะมาไหมเนาะ อืม แล้วชาวบ้านเราถ้าฝันในสุนัขจะตีเป็นเลขเก้าเรามั่นใจว่าเลขเก้า
อื
เข้ามาแน่ๆ
ม
ค่ะ
ประมาณนั้น
ครับผม
อืม
แต่บางคนเขาตีเป็นสี่เพราะว่ามีสี่ขา
สี่ก็นับขานั่นแหละ
เอออืม
อืม <chuckles> ค่ะ
ชาวบ้านอาจารย์ก็ตีเป็นเก้ากัน
อืม
ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ลัทธิของท่านผู้ชมเนาะ
อืม ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกไม่กี่วันนี้ก็จะมีทางลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางมาหาอาจารย์ที่ตำหนักอีก
จ้ะ
ส่วนใหญ่ที่มาหากันก็จะมาทำอะไรครับอาจารย์
ส่วนมากหรอกส่วนมากก็มาเสริมดวงลงนะแล้วก็ทำเกี่ยวกับเสน่ห์นี่แหละบางคนไม่ค่อยมีเสน่ห์ในตัวอะไรบ้างหรือสามีไม่ค่อยรักภรรยาไม่ค่อยรักอะไรประมาณนั้น เกิดการไม่เข้าใจสามีภรรยาเนี่ยทำพวกประมาณนี้เยอะมากเลยตรงนี้เยอะมาก
ครับ
ครับเรื่องนี้สามีภรรยาเรื่องความรักความใคร่นี่แหละ
อื ม ก็
เยอะลูก
เยอะพอสมควรเนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้องจ้ะ
อืม แล้วเกี่ยวกับเรื่อง
เมื่อกี้ก็มาจากระนองนะเพิ่งมาทำเมื่อกี้
อืม ระนอง อา
นั่งเครื่องมาเลยลูก
นั่งเครื่องมาเลย อืม เพราะว่ามันอยู่ใต้ใช่ไหมครับ ระนองเลยระนอง
ครับอยู่ใต้ครับ
อืม คือคิดดูดั้นด้นมาไกลขนาดไหนก็ยังจะมาหา
อืม
ค่ะ
อาจารย์เนาะ
ถูกต้องจ้ะ ไกลมากนะระนองไม่ธรรมดาภาคใต้
อืม ครับผม ก็ ก็มีหลายลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องหลายท่านอยู่เนาะที่เดินทางมาหาอาจารย์ถึงที่เลย
จ้ะ จ้ะ
นะครับผม
เมื่อกี้มาจากระนองแล้วก็มาจากชลบุรีเมื่อกี้มาสองเจ้า
อ๋อ
แล้วสามเจ้ากับบุรีรัมย์คนหนึ่งอำเภอเมือง
ครับ ครับผม แล้วก็อีกไม่กี่วันนี้ก็จะมาอีก
ถูกต้องนัดเมื่อกี้นัดวันอังคารอาทิตย์นั้นก็นัดวันอาทิตย์
อื
อาทิตย์ก็จะมา
ม ครับ ก็คือจะมาเสริมดวงกับอาจารย์ใช่ไหมครับ
จ้ะที่โทรมานัดว่าวันอังคารก็มาจากภูเก็ตนั่นแหละ
ครับ
ประมาณนั้น
ครับ อืม แล้วทีนี้ของ ของงวดนี้เลขของปู่องค์ปู่พญานาคที่ลูกศิษย์ท่านนั้นได้มาที่ตัวไหนครับอาจารย์งวดนี้
วันนี้ก็บอกสองสองหาง
ครับ
ตัวตอนแรกก็บอกว่า หนึ่งเอ้ยสี่แปดหนึ่งนี่แหละ
ครับ
แล้วพอสวดไปสวดมาบอกเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้นะมันแปลกๆสวดไปมาเรื่อยมันกลับกันนะ
ครับ
อืมบอกเป็น สองแปดสี่นะมันจริง
สองแปดสี่
อืมนั่นแหละตอบแล้วก็บอกสองแปดสี่ด้วยแต่มั่นใจในสองแปดสี่
อื ม ครับ
ในตัวนี้จะมั่นใจหน่อยชัวร์ๆนั่นแหละ
ครับ
อืม
สองแปดสี่
นั่นแหละให้ไปพิจารณาเองก็แล้วกันเขาบอกสองเลขนะ
ครับผม
แต่เลขแรกไม่ค่อยจะมั่นใจนะฉันได้ก็ดูรู้สึกจะมั่นใจแต่เขียนให้หนึ่งแปดสี่นี่แหละเออสี่แปดหนึ่ง
ครับ
อาจารย์ก็พูดกลับอยู่เรื่อยเลย
ครับ มันจะออกหนึ่งแปด
สี่แปดหนึ่งนั่นแหละ
ออก มันจะออกจะหนึ่งแปดสี่หรือเปล่าครับอาจารย์ <chuckles> มัน
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมแปดสี่คือกันเนาะ
มันหลุดออกจากปากอาจารย์
ช่วงมากมันจะหลุดออกไอ้เลขเพี้ยนที่เราเพี้ยนออกจากปากนี่แหละประมาณนั้น
ครับ อืม แต่คือเขาเป็นอู่ปง องค์ปู่พญานาคที่ให้เนี่ย ก็คือไม่ใช่องค์ปู่ในตำหนักใช่ไหมครับอาจารย์?
ไม่ใช่เป็นองค์ปู่ในตำหนักเป็นองค์ปู่ที่บ้านเขาที่เขาบูชามานะลูก
อ๋อ
ของเขาที่เขาบูชาเหมือนกับเราบูชาองค์ปู่แหละเวลาเราทำพิธีให้เขาแล้วองค์ปู่เขาจะมาประทับเราแล้วก็จะบอ
อืม
ค่ะ
กว่าเจ้าของเขาเน้นมาขอตัวนี้แล้วองค์ปู่เขาก็มาจะให้เขา
แล้วองค์ปู่นี้เขาเอามาเปิดที่ตำหนักอาจารย์ไหมคะ
บอกจนเขา งวดก่อนเอามาเปิดแต่ไอ้รอบนี้เขาไม่ได้เอามาเปิดหรอกอืมก็เขา
อ๋อค่ะ
อืม
บูชาอยู่ที่บ้านแล้วก็บอกว่าบูชา บูชานานแล้วเราก็เลิกเขาคล้ายๆว่าองค์ปู่ไม่ให้โชคไม่ให้ลาภเขาก็เลิกบูชาแล้วมาก็คุยกันบอกว่าทำไมถึงเขานานขนาดนี้คุณอยากได้อะไรไม่ได้ปล่อยปละละเลยเขาบอกว่าจะได้รางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อืมเลยเขียนให้เขาสองสี่ใส่ฝ่ามือไปหยิบเอาเลยใบหนึ่งหรือคู่หนึ่งอย่างนี้แหมเจ้าของไปจับเอาแต่พึดเลยฉะนั้นมีสองสี่เอาเบิด
อืม ค่ะ
อืมสองสี่ มาออกบนเนาะ
อืม
จ้ะเลยไม่ได้อะไร
อ้าวก็ขอรางวัลที่
อืม
หนึ่ง เนาะ เพิ่นก็ให้
จ้ะ เพิ่นก็ให้ไปหยิบเอาเด้อสองสี่
บนมาเดะ เทื่อไป
เออ
ตรงๆจ้ะ
หยิบถูก สามสองสี่ เนาะค่ะ
เออ
เพิ่นก็ได้สามตัวเหมือนกัน
ครับ เพราะว่าแต่เดิมทีองค์ปู่ ก็คือเคยเอามาเปิดที่นี่มาก่อน
จ้ะ
อืม แต่ว่า
องค์ปู่ของเขา
อืมเป็นองค์
เขาก็ไปไหว้ผมอะไรขึ้นของเขานั่นที่ได้หมดเมื่อกี้นั่นแหละ
ครับผม อืม ก็คือเคยเอามา ก็คล้ายว่ามาเปิดที่นี่
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็เอาไปไว้ที่บ้าน
อืมไอ้ไอ้คนบุรีรัมย์ก็ให้เหมือนกันแต่ให้เป็นสองแปดอะไรสองแปดหนึ่งสี่เนี่ยมันสลับกันอย่างนี้แหละมันก็เขาก็ตีได้เหมือนกัน
นะครับ ครับ
แต่
ครับ
ถูกมากี่งวดแล้วก็น่าจะห้างวดแล้วห้างวดติดกันเลยตั้งแต่เอาปู่พญานาคมาเปิดนะ
ครับ
อยู่อำเภอเมืองตรงนี้
อืม
แต่คนที่โคราชเพิ่งมางวดแรก
ครับ
ก็บอกว่าอะไรจะง่ายขนาดนั้นคือมันง่ายเกินไปแล้วเขาไม่เชื่อได้น้อย
อืม ครับ
ค่ะ
เลยบอกว่าทำไมเขียนให้ง่ายขนาดนั้นเลยไม่มั่นใจนะสามีมาด้วยสองคนมันพวกเธอเนี่ยสามียังไม่ไม่ซื้อตามเลยให้ภรรยากับป้าอีกคนหนึ่งที่มาด้วยมาสามคน
ครับ อืม ครับ
อืม
แสดงว่าไม่ใช่มีแค่ลูกศิษย์ท่านนี้เนาะ มีอีกหลายท่านเลยที่เอาแบบของมาลงกับอาจารย์
อืม
อืม
เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็มีโชคมีลาภกันไปหลายท่านเลย
จ้ะประมาณนั้นอืม
นะครับ
หรือว่าใครอยากเอาองค์ปู่ หรือว่าเป็นรกแมว อะไรอย่างงี้ มาให้อาจารย์เปิดให้ก็ได้เนาะ
นั่นแหละเป็นรกแมวเป็นอะไรก็ได้นั่นแหละ
อืม ให้อาจารย์ปลุกเสกให้นะ
ค่ะ
อืม
ครับผม เนาะ เผื่อตั้งใจแบบอยากจะมาเสริมดวงอย่างงี้ ก็เอาเข้าของติดไม้ติดมือมาด้วยก็ได้
อืม นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
นะครับเพื่อจะได้เอามาร่วมเข้าพิธีเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ปลุกเสกนะครับ
อืมใช่ลูกประมาณนั้นแล้วแต่เราทำมีอะไรก็อยากมาเสริมบารมีให้เขาก็เอามาเสริมได้พวกกุมงกุมารพวกพระคงพระเครื่องอะไรประมาณนี้
ครับ
ที่เราบูชาองค์ปู่พญานาคพญานาค
อืมครับ
อืมก็หลายแนวที่คนบูชาแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนชอบบางคนก็ชอบองค์ท้าวเวสบางคนชอบพญานาคบางคนชอบกุมารบางคนชอบลกแมวแล้วแต่เราชอบนะ
ครับผม ก็คือเป็นของศักดิ์สิทธิ์ เป็นของดีเอาไว้ติดตัวนะครับ
อืมเป็นของดีเป็นวัตถุมงคลที่เราชอบกัน
ครับ
บูชากราบไหว้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เห็นอาจารย์บอกว่านอน นอนเปล
อืม
อาจารย์ฝันกลางวันแสก ๆ เลยใช่ไหมครับอาจารย์?
ถูกต้องกลางวันแสกๆเลยลูกมันนอนเปล บางทีก็ลำคล้ายๆว่านั่นแหละบางคล้ายจะละเมอด้วยหรือมั้ง <laughs> บอกว่าหวยออกแล้วก็บอกว่าเป็นหวยลาวแต่เราคิดว่ามันซื้อหวยลาวถ้ามันไม่มาน่าจะมาหวยไทยหรือเปล่าเป็นแปดห้าบอกแปดห้าอืม
อืมครับ แปดห้าอืมครับ
อืม อืม
ไม่แน่อาจจะเป็นปู่ที่ตำหนักมาบอกอาจารย์ตอนอาจารย์กำลังเคลิ้มก็ได้
นั่นแหละประมาณนั้นมันเคลิมมัน
เคลิ้มๆกำลังจะหลับอย่างงี้ใช่ไหมครับ
บางครั้งเราเพิ่งตื่นนะลูกนะประมาณนั้น
อืมครับผมนอนอยู่กับเปลใต้ต้นไม้อยู่ที่ตำหนัก
ถูกต้องลูก
ค่ะอุ้ยแต่ว่าใกล้เคียงกันกับ
อืม
ร่างทรงกับคนนั้นเนาะสองแปดสี่ค่ะ
อืม
อืม
แปดสี่แปดห้า
อืม ครับ อืมแปดห้า
อืม
นะครับ
อืม
แล้วในในความฝันอาจารย์ได้ยินเสียงหรือว่าเป็นเป็นตัวของปู่เลยครับ
นั่นมันเห็นเป็นเลขลูก
อ๋อเห็นเป็นเลข
เลขมันตกมาหรือเราซื้อตัวนี้มันออกมาแล้วตกมาเป็นแปดห้าอย่างเงี้ยเหรอลูกเลขมันตกมาจากข้างบนตึ๊บมันมาล็อกกันเป็นแปดห้าอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ อืมก็
เลยมันมันตกมาจากท้องฟ้าแต่อะไรสักอย่างเนี่ยมันตกมาปุ๊บมันจะล็อกกันเป็นแปดห้า
อ๋อครับผม ก็คือ
แต่ในฝันบอกว่าเราซื้อตัวนี้ทำไมออกมาแปดห้ามันตกมาประกบกันเลยครึบเป็นแปดห้านี่
อ๋อครับ
เป็นเลขตัวใหญ่ลูกแปดห้านี่เป็นเลขตัวใหญ่
ครับ ในความฝัน
ในนิมิตในฝันนะอืม
อ๋อครับในนิมิตอาจารย์ก็คือได้ยินว่าเป็นเลขลาวแต่แต่ซื้อเลขลาวแล้วมันไม่ออก
ถูกต้อง ถูกต้องลูก
อืมไม่แน่มันอาจจะมาออกรัฐบาลไทยงวดนี้ก็ได้
ถูกต้องนั่นแหละ
นะครับท่านผู้ชม
แต่บางครั้งเขาบอกเป็นปริศนาอย่างนี้ลูกถ้ามันไม่มาเรามันน่าจะมารัฐบาลไทยอืมส่วนมากปู่เขาบอกแกล้งเราน่ะเป็นปริศนาให้เราตีเอาตีความหมายเอา
อืม ครับ อื มครับผม
นั่นแหละ ส่วนมากเขาไม่ให้เราตรงๆนะลูกมันเป็นลักษณะนั้น
อืม ครับผม
เดี๋ยวแต่ท่านจะให้เรา
อย่างเลข ครับผมอย่างเลขของอาจารย์แม่เตียวเนาะ
อืม อืม
อาจารย์แม่เตียวก็ให้เก้าสอง เก้าสองยังออกหกสอง
นั่นแหละถูก
ค่ะ
อืม
ต้องประมาณนั้นแหละ
อืมนะครับ
เขาให้เป็นปริศนาให้เราตีเอากลับเอาประมาณนั้นให้เราตรงๆมันก็ง่ายเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ประมาณนั้น
ครับ ครับ บางทีก็ไม่ใช่ทุกงวดเนาะที่ว่าปู่ปู่กับย่าเนี่ยจะให้ตรงๆทุกงวดก็ไม่ใช่
ถูกต้อง ถูกต้องไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
บางงวดก็ตรงบางงวดก็ไม่ตรงบางงวดก็เคลื่อนบางบางงวดก็กลับเอาตัดเอาอย่างนี้ประมาณนี้เด้อ
ครับ ครับผม
เอฟซีทั้งหลายนะ
ครับผมให้พิจารณาดูเนาะ
ตัดเล่นกันก็แล้วกันพิจารณาเอาเองเนาะ
อืมนะครับอันนี้ก็แล้วแต่องค์ปู่กับองค์ย่าท่านจะให้หรือว่าไม่ให้
อืม นั่นแหละ
ก็แล้วแต่ท่านอย่างงี้เนาะ
อืมอีกอย่างหนึ่งแล้วแต่ท่านจะให้หรือไม่ให้
ครับผม
แล้วก็ไป จัดหาเอาเองก็แล้วกันเนาะ
ครับ
อืม
บางทีแบบองค์ปู่กับองค์ย่าท่านก็มีกฎอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
อืม จ้ะมันเป็นมันมีเป็นกฎเป็นระเบียบของท่านประมาณนั้นมาทำให้เป็นปริศนาให้เราปฏิความหมายเอาให้เรานั่น
ครับ
เหมือนเมื่อให้เราแสวงหาเองประมาณนั้นให้เราแสวงหาแต่ให้แนวทางมานิดๆแล้วก็เราตัวตีเอา
ครับผม
ประมาณนั้น
ครับบางทีองค์ปู่กับองค์ย่าท่านก็จะบอกใบ้ๆเกริ่นๆเอาอย่างงี้
ถูกต้องนั่นเลยเมื่อท่านใบใบเกริ่นเกริ่นให้เรา
ครับ
เป็นแนวทางให้เราแล้วเราก็ไปตีเอาเอง
ครับ
คนดวงดีเขาก็ตีกลับถูกบางคนดวงไม่ดีก็มันไหมเก้าสองหกสองไปเล่นแต่เก้าสองเก้าสอง
อืม
อืมครับบางคนก็ซื้อแต่บน
ค่ะ
อืม
ไม่ได้ซื้อล่างด้วยนะ
ค่ะ
ไอ้งวดก่อนก็หกหนึ่งของอาจารย์หกหนึ่งมาเก้าหนึ่งเราก็ไปตีแต่หกหนึ่งหกหนึ่งนั่นแหละไม่กลับ
ครับ
อืม
ครับ
ประมาณนั้น
ก็คือว่าขนาดแอดมินเขียนลงไปให้แล้วบางคนก็อาจไม่ก็ไม่ได้ซื้อตามเลขที่แอดมินเขียนลง
ถูกต้อง
ค่ะ
อืม
ไปให้
บางทีก็ไม่ชอบเนาะ
ถูกต้อง ตอนเก้าหนึ่งเก้าศูนย์บางคนก็ไปเอาแต่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งไม่เอาแค่สองเลขเองไหมประมาณนั้น
อืม ครับ
ค่ะ
ลักษณะนี้ลูก
ครับ เป็น เป็นที่บุญจริง ๆ เนาะ ก็คือคน
เป็นที่บุญที่ดวงของคนเราบางคนที่ดวงเขาเปิดเขาจับตัวไหนก็โดนลูก
ครับ
เอาเลขมีแค่สามเลขเองเนาะตอนนั้นให้สามสามตัวกับสองตัวเนาะสองตัวก็ให้เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ ก็คือคนไม่คิดที่จะซื้อ ยังไงก็ซื้อไม่ถูก
อืม
งี้เนาะอาจารย์เนาะ
อืม
แบบให้ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ กับ เก้าหนึ่ง ไปซื้อแต่ เก้าศูนย์ ออก เก้าหนึ่ง อย่างงี้เนาะ
จ้ะอืมมันลูก
ค่ะ
อืม
ศิษย์ที่ที่ภาคใต้เลย ปู่หนูซื้อให้ปู่นะเก้าศูนย์นะอืมมันมาเก้าหนึ่ง
อืม ครับผม
ห้าร้อยคูณร้อยเลยอืมออกมาแหมไปนู่นเลยเก้าหนึ่ง
อ๋อ ครับผม อา นะครับ แล้วก็วันนี้ก็นัดข่าวกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ
อืม นะอืมมันนัด
ก็คือ อืม ของอาจารย์สงัดก็นัดเป็น เป็นวันที่ ยี่สิบแปด
นั่นแหละยี่สิบแปด
นะครับกับอาจารย์แม่เนาะ
นั่นแหละประมาณนั้นยี่สิบแปด
ครับ
อยากให้ชัวร์ๆก็รอวันที่ยี่สิบแปดก็แล้วกันจะทำพิธีบวงสรวงขอท่านอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน
ครับ
ก็ดูพระท่านจะโปรดจะประทานเมตตาให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา เอฟ ซี ทั้งหลายของน้องนิว
ครับ
ไปเป็นแนวทางก็แล้วกัน
ครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะร่วมถวายนะครับผม บายศรีเนาะ แล้วก็ค่าผลหมากรากไม้ถวายให้ปู่ท่าน
อืม อืม
นะครับ ก็ให้ติดต่อนะครับผม ก็คืออาจารย์แม่ก็เคยพูดไว้ว่า
จ้ะ
ถ้าเกิดว่าแบบพิธีมันจัดได้ดี อย่างเงี้ยครับผม เครื่องบวงสรวงครบ
ต้อง
ปู่ท่านก็อาจจะให้
อืม
สาม ตัว อย่างงี้
ถูกต้องก็จะได้ดีได้สวยก็ท่านก็อาจจะเมตตาเราให้ตรงๆสามตัว
ครับ
อืม
เนาะ นะครับ ก็นัดมันเป็นวันที่ ยี่สิบแปด สักประมาณ
ค่ะ
สี่ห้า โมงได้ไหมครับอาจารย์
ประมาณนั้นห้าโมงเย็นก็แล้วกันไม่ต้องเบาช่วงนี้กลัวฝนกลัวอะไรด้วยเนาะเอาแต่วันกันหน่อยก็ได้สี่โมงห้าโมงเนี่ยประมาณอย่างน้องนิวว่าแล้วเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
พอค่ำกว่านั้นกลัวฝนฟ้าอากาศมันไม่เป็นใจเพราะมันจะ โปรยปลายลงมาก็ลำบากกันอีก
ครับ
เรายังไม่มีที่มุงที่บังเป็นที่มิดชิดดี
ครับผม ครับ ก็ขอให้องค์ปู่ท่านบันดาลให้ สาม ตัวตรง ๆเนาะ
ถูกต้องนั่นแหละ
นะครับ จะได้มาสร้างที่ไว้ให้เอฟ
ทำที่มุงให้ไม่ไม่ต้องโดนฝนโดนแดดเยอะ
ซี เอาไว้มากราบไหว้ปู่ท่าน ครับผม เอาไว้หลบฝนหลบแดด
อืม
นะครับ ไป ได้ ยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์มาก ๆ นะครับ ขอบคุณ
ค่ะ
จ้า
ครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับสวัสดีค
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ะ
รับโชคดีโชคดีลูกหลาน
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะคะของอาจารย์สงัดนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้เป็นเบอร์อาจารย์เนาะเผื่อใครอยากร่วมค่าผลไม้บายสีนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ